คุณลูกค้า คุณลูกค้ารถเสร็จแล้วครับ รถเสร็จแล้ว รถเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ใช่เสร็จแล้ว
โอ้ย สะอาดเยี่ยมเล
นี่เราล้างให้แบบว่าทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ
ย
คุณลูกค้าดูสิ
อื มใส่ปิ้งเลย
ตรงไหนไม่สะอาดบอกเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เด็กเก็บงานนิดหน่อยครับ ตรงไหนไม่สะอาดตรวจตรวจรถก่อนนะครับ ตรวจรถก่อนอืม
โอ้
เงาโหดูดิดูด้วยเห็นไหมเช็ดทุกซอกทุกมุมเลยอะพนักงานร้านเราอะ
อืมไม่ต้องตรวจแล้วอย่างนี้สะอาดมาก
บีมลลูกค้าโทรมาแต่เช้าเลยอะจะล้างรถ car care ของเรายังไม่เปิดทำการเลยอะ
เออเพิ่งตื่นมายังไม่ได้อาบน้ำเลย
แต่ไม่เป็นไร เอาเงินไว้ก่อนนะ เงินทองหายากนะ เดี๋ยวเราล้างคันนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปอาบน้ำกัน
โอเคโอเค
อ๋อรถลูกค้ามาแล้วเหรอเอาโบกรถให้ลูกค้าเร็ว จอดตรงไหน บอกลูกค้าด้วยโอ้
โอ้ย
จะล้างแบบไหนดีครับลูกค้าวันนี้
ล้างอัดฉีดเลย
โอ้ล้างอาชีพเลยเหรอ โอเคได้ เดี๋ยวเราต้องฉีดน้ำก่อนบีม
รถเปื้อนมากเลยขี้ฝุ่นเต็มเลยเนี่ย
โหนี่รถคุณไม่ได้ล้างมากี่ปีแล้วครับเนี่ยทำไมมีแต่ขี้ฝุ่นเนอะดูหลังคาดิ
แค่ปีเดียวเอง
โอ้โห
สี่ปีได้
ใช้อย่างเดียวไม่เคยล้างรถเลยอะไปเอาสายฉีดน้ำมาฉีดก่อนบีม เดี๋ยวลูกค้าเชิญนั่งรอก่อนนะครับ นั่งรอก่อนอะโอเค นี่เป็นรถไฟฟ้านะครับ เราต้องเอาถุงพลาสติกคลุมแผงวงจรตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะช็อตนะครับ มาเดี๋ยวเราจะฉีดน้ำอ้าวฉีดน้ำเลยบีม โอ้ล้างรถให้ลูกค้าสะอาดสะอาดเลยนะ เดี๋ยวลูกค้าไม่ประทับใจอ่าฉีดนี่ด้วยฉีดนี่ด้วยข้างๆรถข้างๆอ่าฉีดให้ทั่วฉีดให้ทั่วอ่า
โอ้นี่สงสัยฉันจะมาเช้าเกินใช่ไหมเนี่ย คนล้างรถยังใส่ชุดนอนอยู่เลย
ใช่ ใช่ปลุกปลุกมาเลยเนี่ยปลุกมาล้างเลยอ่ะโอ้โหเอาเงินก่อนเอาเงินก่อนนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ขยันจริงๆ
เอออันนี้เป็นเด็กฝึกงานกำลังจะ train กำลังจะ train เด็กฝึกงานเด็กฝึกงานเฮ้ยลูกค้าไม่ต้องครับลูกค้าไม่ต้องลูกค้าไปนั่งรอก่อนครับอ่าฉีดให้ทั่วๆตรงนี้ตรงนี้ฉีดไปอ่าอ่า
ขยันจริง ๆเลย โอ้ย
เฮ้ย
น้ำแรง
โอเค ตอนนี้เราก็ฉีดน้ำเสร็จแล้วเราก็ล้างเช็ดด้วยน้ำยาล้างรถครับบีมไปเลยไปถู อ่า ล้างให้ลูกค้าให้สะอาดสะอาดนะอ่าถูให้ทั่ว ถูให้ทั่ว อืมนั่นแหละ ดีมาก
อยากเชื่อเลย โอ้ยง่วงนอนจังเลย
โอ้ยทำงานก่อนล้างไปอย่าเพิ่งนอนทำงานหาเงินก่อน
โอ้คาแค่นี้โอ้โหปลูกกุหลาบไว้เพียบเลยอะสวยมาก ไปเดินดูดีกว่าโอ้โหออกดอกเต็มเลย
ไปเดินชมสวนก่อนนะครับ คุณลูกค้าระหว่างรอเราล้างรถนะครับ
ได้ค่ะได้
อืม ไปดูกุหลาบก่อน ขายนะอันนี้เราขายนะ สนใจต้นไหนบอกได้เลย ขายนะ ต้นกุหลาบเนี่ย
โอ้สวยมากเลยอะต้องไปปลูกที่บ้านบ้างแล้วเฮ้ยทำไมทำไมคนล้างรถหลับอะโอ้ยทำไงเนี่ย คนล้างรถรับไปแล้ว รถก็ยังล้างไม่เสร็จเลย ฉันต้องรีบไปธุระด้วยเนี่ย สงสัยฉันต้องล้างเองแล้วเฮ้ยโอ้ยรีบรีบรีบด้วยเนี่ย
เออขอโทษนะคะลูกค้าพอดีผมง่วงนอน
เอาไปไปช่วยลูกค้าล้างรถเร็ว
โอ้ยนึกว่าจะไม่ตื่นแล้วเนี่ย ฉันก็ไม่กล้าเรียก มามาช่วยกันล้าง จะได้เสร็จเร็ว
โอ้ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการล้างฟองออกนะครับ ล้างน้ำยาล้างรถออกนะครับ เราล้างผ้าใบให้คุณลูกค้าด้วยนะครับผ้าใบคุณลูกค้านี่สกปรกมากเลยนะครับ
ๆ โอ้ใสแจ๋วเลยสบาย
อ่า ฉีดให้สะอาดเลยครับ โอ้ครับ ตอนนี้ระหว่าง ระหว่างรอรถแห้งนะครับ เล่นน้ำซะแล้วคนล้างรถของเรา โอ้ลูกค้าก็รู้เห็นเป็นใจครับ ฉีดน้ำให้พนักงานล้างรถของเรานี่จนเปียกเลยนะครับ โอ้โหโอ้สนุกสนานใหญ่
อ่าลูกค้าสะอาดแล้วเราก็ไปอาบน้ำเสร็จแล้ว
อ้าว คุณลูกค้า รับไปแล้ว คุณลูกค้า คุณลูกค้ารถเสร็จแล้วครับ รถเสร็จแล้ว รถเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ใช่เสร็จแล้ว
สะอาดเยี่ยมเล
นี่เราล้างให้แบบว่าทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ
ย
คุณลูกค้าดูสิ
อื มใสปิ้งเลย
ตรงไหนไม่สะอาดบอกเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เด็กเก็บงานนิดหน่อยครับ ตรงไหนไม่สะอาดตรวจตรวจรถก่อนนะครับ ตรวจรถก่อนอืมเงาโหดูดิดูดิเห็นไหมเช็ดทุกซอกทุกมุมเลยอะพนักงานร้านเราอะ
โอ้ไม่ต้องตรวจแล้วอย่างนี้สะอาดมาก อ่ะเอาทิปไปครับ
โอ้ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ โอกาสหน้าเชิญมาใช้บริการคาแคร์เราใหม่นะครับ
โชคดีครับ
อ่า ได้ตังค่าข้าวแล้วบีมไปไปพักผ่อนกัน
โอเค